สวัสดีครับ ในคลิปก่อนหน้าเราได้พูดถึงการเกริ่นนำการประมาณการระยะเวลาและค่าใช้จ่ายในงานโครงการกันไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้พูดถึงรูปแบบการประมาณการนะครับว่ามี สอง รูปแบบ ก็คือการประมาณการแบบ Macro แล้วก็การประมาณการแบบ Micro เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า สอง รูปแบบนี้มีวิธีการประมาณการเนี่ยเหมือนหรือต่างกันอย่างไร และเราจะมีแนวทางอย่างไรในการเลือกใช้ทั้งสองวิธีการนี้ในการประมาณการโครงการ เรามาดูนะครับ แบบแรกก็คือแบบ Macro หรือว่าเป็นแบบ Top Down นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอยกตัวอย่างมาแค่ สาม รูปแบบก่อนละกันนะครับ ซึ่งเป็น สาม รูปแบบที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ จริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้นะครับ ผมขอยกตัวอย่างมาแค่ สาม รูปแบบที่เราใช้กัน บ่อยๆก่อนละกันนะครับ ในแบบแรกเนี่ยเป็นแบบ consensus consensus เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เราใช้คนกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็มีประสบการณ์การทำงานเนี่ยมาช่วยกันประเมินแล้วก็ประมาณการตัวเลขก็คือในเรื่องของระยะเวลาและค่าใช้จ่ายในโครงการนะครับ ซึ่งวิธีการนี้เราต้องการข้อมูลแบบ ที่ง่ายไม่ซับซ้อนแล้วก็รวดเร็วนะครับ เราก็เลยดึงคนที่มีประสบการณ์ในงานโครงการเหล่านั้นมาช่วยกัน ประมาณการหน่อยนะครับ ว่าโครงการนี้จะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ จะใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ววิธีการนี้ก็จะสามารถไปประยุกต์ใช้เกี่ยวกับงานใดๆก็ตามที่เรา ยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับ หรือว่า มีประสบการณ์เกี่ยวกับมันน้อยมากเลยนะครับ เราก็สามารถใช้วิธีการนี้มาประยุกต์ใช้ได้ ก็คือเรียกคนที่มีความรู้เชิงเทคนิคเกี่ยวกับงานนั้นๆเนี่ยมาช่วยกันประเมินแล้วก็ประมาณการตัวเลข ทั้ง time และ cost ได้เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้ตัวเลขหนึ่งขึ้นมานะครับ ที่ทุกคนเห็นว่าเหมาะสมและคาดว่าน่าจะใช่ที่สุดนะครับ เราจึงเรียกวิธีการนี้อีกอย่างหนึ่งว่าเป็นแบบ guesstimate ก็คือเป็น best guess เป็นการคาดเดาที่น่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ วิธีการที่สองนะครับ เราจะเรียกว่าเป็นแบบ ratio หรือว่าเป็นแบบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ วิธีการนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือเป็นการหาตัวเลขมาตัวเลขหนึ่ง ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็น magic number นะครับ ซึ่ง magic number เนี่ยจะเอาไป คูณกับปริมาณงานหรือว่าจำนวนงานที่เรากำลังสนใจอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราต้องการที่จะ สร้างบ้านหลังหนึ่งขึ้นมานะครับ เราก็ไปที่บริษัทออกแบบและ บริษัทรับสร้างบ้านนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยก็จะถามว่าเราต้องการบ้านแบบไหน ชั้นเดียว สอง ชั้นหรือว่า กี่ชั้นนะครับ และต้องการพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละเป็นข้อมูลว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยคือปริมาณงาน เสร็จแล้วเขาก็จะคูณกับตัวเลขตัวเลขหนึ่งที่เป็น magic number ที่จริงๆแล้วก็คือมาจากประสบการณ์นะครับ เขาคาดว่าโอเค ถ้าบ้านรูปแบบเนี้ยจะมีค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยแล้วประมาณเท่าไหร่ สมมุติว่าเราต้องการบ้านที่มีพื้นที่ สองร้อย ตารางเมตร พื้นที่ใช้สอยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า บ้านขนาด สองร้อย ตารางเมตรเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย จะมีค่าใช้จ่ายต่อตารางเมตรเท่ากับ สองหมื่น บาท ก็แสดงว่าบ้านหลังเนี้ยมีค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างเนี่ยเขาคนราคามาคือสี่ สี่ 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 สี่ล้านบาทใช่ไหม สี่ล้าน สองหมื่น สองแสน สองล้าน สี่ล้าน โอเค ใช่ <laughs> นะ ก็จะมีค่าใช้จ่าย สี่ล้านบาทนะ แต่ถามว่ามันเป็น สี่ล้านบาทจริงๆไหม ยังหรอก เพราะว่า เขายังไม่ได้ถามในรายละเอียดของความต้องการลูกค้าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ไฟฟ้า วัสดุตกแต่งอะไรต่างๆ เยอะแยะไปหมดนะ เพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยที่เป็นบอกว่า สี่ล้านเนี่ยมันก็เป็นแค่เป็นการประมาณการแบบแบบรวดเร็วและง่ายๆ เท่านั้นเองนะครับ อันถัดมาวิธีการที่ สาม ก็จะเป็นแบบ apportion apportion เนี่ยก็คือเป็นการมองเป็นส่วนๆนะครับ ลองยกตัวอย่างสมมติว่าเรามีโปรเจกต์สักโปรเจกต์หนึ่ง อันนี้มองในแง่ของของค่าใช้จ่ายแล้วกันนะครับ เราบอกว่าโปรเจกต์นี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ ห้าแสน อันนี้สมมติในตัวอย่างเป็น ห้าแสน เหรียญ นะครับ เสร็จแล้วเราเราอยากจะรู้ว่าแล้วค่าใช้จ่ายในแต่ละงานต่างๆเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ก็จะย้อนกลับไปไปมองที่ตัวโครงสร้างการจำแนกงานก็คือ work breakdown structure ของเราที่เราได้ทำการ breakdown มา แล้วเรามองว่าในโครงการทั้งก้อนนี้ ถ้าแยกมา แต่ละงานหลักเนี่ยงานหลักเนี่ยคาดว่าจะใช้สัดส่วนของงบประมาณเท่าไหร่ หรือว่าเป็นสัดส่วนของระยะเวลาเท่าไหร่ นะครับ แต่ถ้ามีงานรองมาจากงานหลัก จะมีสัดส่วนสักเท่าไหร่ มันก็จะแบ่งออกมาเป็นส่วนส่วนเหมือนที่เห็นอยู่ในสไลด์ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สาม รูปแบบของการประมาณการนะครับ โดยสรุปนะครับก็จะมี consensus คือใช้คน ที่มีความรู้ประสบการณ์เนี่ยมาช่วยกันประมาณการเพื่อหาตัวเลขของระยะเวลาและค่าใช้จ่ายที่เหมาะสม กับอันที่ สอง ก็คือเป็นแบบ ratio method ก็คือเป็นใช้ magic number นะไปคูณกับปริมาณงาน อันที่ สาม ก็เป็นแบบ apportion ก็คือเป็นการแบ่งงานออกเป็นส่วนๆๆนะครับ แล้วก็จะได้ข้อมูลตัวเลข ของระยะเวลาและค่าใช้จ่ายโดยประมาณออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบแรกของการประมาณการแบบ macro นะครับ คราวนี้เราลองมาดูรูปแบบที่สองนะครับ ก็คือการประมาณการแบบไมโครนะครับ การประมาณการแบบไมโครเนี่ยก็คือเป็นการประมาณการแบบ bottom up bottom ในที่นี้คืออะไร bottom คือเวลาเราทำ work breakdown structure ออกมาแล้วเนี่ย เราจะ break down มาจนกระทั่งถึงตัว work package ที่อยู่ด้านล่างสุด ไอ้ตรงนี้คือ bottom เสร็จแล้วเราก็จะโฟกัสข้อมูลในแต่ละ work package นะครับ ซึ่งในวิธีการแรกเนี่ยที่เราบอกว่าเป็น template เนี่ย template เนี่ยก็คือเราจะไปโฟกัสครับว่าในแต่ละ work package เนี่ยจะมีค่าใช้จ่าย ในเรื่องค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานระยะเวลาเท่าไหร่ โดยการไปดู ข้อมูลในโครงการที่เราเคยทำมาแล้ว เราก็จะไปเลือกโครงการที่มีความคล้ายคลึงกัน หรือว่าโครงการที่เหมือนเหมือนกันเนี่ยเอามาใช้งาน ซึ่งในโครงการนั้นเนี่ย เป็นโครงการที่ทำไปแล้ว แล้วมีการ ทำการประมาณการไว้แล้ว แล้วดึงเอามาใช้ ยกตัวอย่างเช่นใน ในในสไลด์นี้นะครับ ในสไลด์นี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างโครงการหนึ่งที่เขาทำไว้ในไฟล์ ไฟล์ตารางงานนะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ไว้ง่ายเราไปดึงข้อมูลประมาณการของโครงการที่เคยทำอ่ะดึงมาแล้วเลย นะดึงมาใช้งานเลย เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราสนใจเป็นพิเศษก็คือรายการงานตรงนี้ ตรงนี้นะครับที่เป็น task เป็นรายการงาน ซึ่งรายการงานตรงนี้มันก็จะมีการประมาณการไว้อยู่แล้วครับ ทั้งในเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็ระยะเวลา เราสามารถดึงเอาอันนี้มาใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ง่ายเลย เพราะเราก็เอาข้อมูลเดิมที่ใช้อยู่แล้วเอามาทำนะถ้าสมมติปริมาณงานเปลี่ยนเราก็แค่ปรับเปลี่ยนปริมาณงาน จำนวนงานแค่นั้นเองนะครับ เราก็สามารถมาใช้ได้เลย ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีการที่ดี เพราะว่า เราเอาข้อมูลจริงที่มันเกิดขึ้นในโครงการที่ผ่านมาเนี่ยมาทำนะครับ ใน รูปแบบที่สองนะครับก็คือเป็นการประมาณการในรูปแบบของ parametric นะ parametric estimating ก็คือเป็นการประมาณการด้วย จริงๆแล้ว มันคล้ายๆกับวิธีการ template ในวิธีการแรกนะครับ ก็คือเป็นการประมาณการโดยเอาข้อมูลย้อนหลัง นะครับของโครงการต่างๆเนี่ยในแต่ละงาน จากเดิมเนี่ยที่เรามองถ้าเป็นถ้าเป็นแบบ consensus เนี่ยเราก็จะมองทั้งทั้งโครงการ แต่ถ้าเป็นแบบ parametric เนี่ยเราจะโฟกัสไปที่แต่ละ work break แต่ละ work package นะครับว่าใน work package เนี้ย เราเคย ที่เราเคยทำมาเนี่ยเราใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ เราใช้ต้นทุนเท่าไหร่ เราเคยทำมากี่งานแล้วก็ไปดูข้อมูลย้อนหลังแล้วหาค่าค่าเฉลี่ยที่เหมาะสมนะครับ เป็นค่าประมาณการออกมาในแต่ละ work package เอามาใช้เลย นะครับ ซึ่งตัว parametric เนี่ยสามารถใช้ ร่วมกับ ที่เป็น template ได้นะครับ ถ้าเรามีข้อมูล เดี๋ยวนี้ผมจะลองเปิดให้ดูตัวอย่างที่เป็น ไฟล์ Excel นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เป็นไฟล์ Excel เนี่ยเขา เป็นต้นทุนของงานก่อสร้างเหมือนกันนะครับ เขาก็ break down โครงการมาเลย อันนี้เป็นโครงการที่ เขาเรียกว่า เป็นรายการงานที่ต้องทำในโครงการใดๆก็แล้วแต่เนี่ยอย่างเช่นงานโครงสร้างเนี่ยก็จะมีงานโครงสร้างอยู่เหล่านี้แหละนะ คือไม่ว่าโครงการก่อสร้างใดๆก็แล้วแต่ อันนี้ไม่ได้ดึงมาจากโครงการใดโครงการหนึ่ง คือเอาข้อมูลจากหลายๆโครงการมา แล้วก็ ไปดึงเอารายการงานต่างๆ ก็คือ work package ต่างๆเนี่ยมาสรุปกัน อันนี้เขาก็แบ่งเป็นหมวดหมู่ว่าเป็นงานโครงสร้าง เป็นงานหลังคา เป็นงานโครงสร้างโครงสร้างชั้นอาคาร เป็นงานบันได และงานเบ็ดเตล็ดอื่นๆนะครับ แล้วในแต่ละงานเนี่ยจะมี ค่าใช้จ่ายเนี่ยค่าวัสดุค่าแรงเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างละเอียดพอสมควรนะครับ เสร็จแล้วอันนี้คือเขา breakdown มาจะเห็นว่ามันเป็นมันเป็นรายการต่างๆนะฮะ แล้วก็แต่ละรายการเนี่ยก็จะมี ปริมาณงานแล้วก็ใส่ปริมาณงานเข้าไป มันก็จะคำนวณออกมาให้ครับ นะว่าจะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยในแต่ละหมวดงานเนี่ยเท่าไหร่ นะครับ อันนี้คือเป็นรูปแบบของ parametric นะในการวิเคราะห์จากตัวแปรต่างๆ ข้อมูลต่างๆ ที่เราเคยทำมาแล้วก็สร้าง เป็นเหมือนกับ template ไว้นะครับ อันที่ สาม อันที่ สาม คือเป็นการประมาณการแบบ range estimate นะครับ range estimate คืออะไร range estimate มันคือเป็นช่วงนะครับ ยกตัวอย่างในในสไลด์นี้เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นช่วง ช่วงของเขาเนี่ยคือมี low มี high แล้วก็มี average นะครับก็ง่ายๆก็จะมีค่าข้อมูลอยู่ สาม จุดนี่แหละนะครับ นะว่างานนี้เนี่ยใช้ระยะเวลาต่ำสุดเท่าไหร่ ใช้ระยะเวลามากสุดเท่าไหร่ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ก็เอาข้อมูลเหล่านี้ไป ดึงมาจากงานต่างๆที่เคยทำนะครับ อันนี้ก็จะมาเสร็จแล้วก็มาหาค่า range มันเป็นเท่านี้ แล้วค่าที่คิดที่คาดว่าจะเป็นตัวแทน ของข้อมูลประมาณการเนี้ยในงานนี้คาดว่าจะเป็นเท่าไหร่ นะเราก็จะเอาข้อมูลนี้ไปใช้ นะครับ จริงๆแล้วถ้าพูดถึง range estimate แล้วเราบอกว่าเป็น low average high เนี่ยมันบางคนอาจจะไปนึกถึงในเรื่องของการประมาณการที่เป็นประมาณการแบบ PERT ที่มันมีค่า optimistic pessimistic แล้วก็ most likely ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะพูด ในเรื่อง PERT เนี่ยจะพูดใน ใน ในการวางแผนงานในการวิเคราะห์ความเสี่ยงซึ่งอยู่unit ถัดไปนะครับ โดยหลักการของ range estimate ก็คือประมาณการเนื่องเนื่องจากว่าเราไม่แน่ใจว่ามันควรจะเป็นค่าเท่าไหร่กันแน่ แต่เราบอกได้เป็นช่วง คาดว่าจะใช้ระยะเวลาหรือค่าใช้จ่ายต่ำสุดเท่าไหร่ สูงสุดไม่เกินเท่าไหร่นะแล้ว average แล้วเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นเท่าไหร่นะเราก็จะเอาค่านี้ไปใช้ในการประมาณการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปแล้วนะอันนี้ในเรื่องของการประมาณการแบบไมโครเนี่ยผมยกตัวอย่างมา สาม รูปแบบเป็นแบบ template ก็คือไปดึงจากไฟล์โครงการ ที่เคยทำมาแล้ว และมีความคล้ายคลึงกับโครงการที่เรากำลังกำลังประมาณการเอามาใช้ แล้วก็ปรับเปลี่ยนข้อมูลในเรื่องของตัวเลขที่ไม่ตรงกัน อันที่ สอง เป็นแบบ parametric parametric เนี่ยสนใจที่แต่ละ work package นะแล้วก็สนใจว่าแต่ละ work package ที่เคยทำมาเนี่ย มันใช้ ค่าใช้จ่ายแล้วก็ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะแบบเมื่อเอาข้อมูลย้อนหลังเชิงสถิติเนี่ยมาหาค่า ค่าตัวแทนหรือค่าเฉลี่ยออกมานะซึ่งสองอันเนี้ย ก็หลายๆ หลาย ๆ ทีมหลาย ๆ หน่วยงานเนี่ยก็จะเอามาใช้ทั้งสองอย่างเลยคือใช้ template ที่เป็นแบบ parametric นะก็สร้างเป็น template ไว้เลยนะแล้วก็มีรายการ work package ต่างๆนะเอามาใช้งาน สามารถใช้ร่วมกันได้ แล้วก็แบบที่สามเนี่ยก็คือเป็น range estimate ก็คือโฟกัสไปในแต่ละงานเลยครับ แล้วก็ประมาณการว่า เนื่องจากเราไม่รู้จริงๆว่ามันน่าจะเป็นเท่าไหร่กันแน่ แต่เราประมาณการได้เป็นช่วงนะเราสามารถบอกได้ว่าต่ำสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่นะแล้ว average เนี่ยมันน่าจะเป็นเท่าไหร่ นะก็เอาค่าตัวแทนนะไปใช้ในการวางแผนต่อไป อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลการวางการประมาณการทั้ง สอง รูปแบบนะครับ เป็นแบบทั้ง Macro แล้วก็เป็นทั้ง Micro นะครับ อ่ะคราวนี้เราลองมาดูนะครับว่าการประมาณการแบบ Macro กับ Micro เนี่ยมันมีข้อดีข้อด้อยต่างกันอย่างไรนะครับ เรามาดูแบบ Macro หรือว่าเป็นแบบ Top Down Estimate ก่อนนะครับ จริงๆ จุดประสงค์การประมาณการแบบ Top Down เนี่ยก็คือต้องการ ทราบข้อมูลอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาสั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเนี่ยจะไม่ต้องซับซ้อนมากนะต้องรวดเร็วนะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างก็คือมันใช้ต้นทุนค่าใช้จ่ายต่ำนะถ้าเทียบกับค่าใช้จ่ายของโครงการแล้วเนี่ย มันอยู่ในช่วงประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คืออะไร ข้อเสียก็คือความแม่นยำความแม่นยำก็จะต่ำด้วยนะความโอกาสความคลาดเคลื่อนเนี่ยมันก็จะสูงกว่านะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยคลาดเคลื่อนเนี่ยก็คือตั้งแต่ลบยี่สิบจนถึงบวกหกสิบเลย นะต้นทุนถูกกว่านะครับ คราวนี้ถ้าในส่วนของที่เป็นแบบไมโครหรือว่า bottom up เนี่ย ข้อ ข้อด้อยคืออะไร ข้อด้อยคือตรงนี้เลยเนาะ ต้นทุนค่าใช้จ่ายมันจะสูงกว่า เนื่องจากว่าการประมาณการเป็นแบบไมโครเนี่ยมันต้องการข้อมูลในระดับล่างคือในแต่ละ work package เลย เพราะนั้นเนี่ยข้อมูลมันก็จะเยอะกว่า เยอะกว่าเยอะเลย เราต้องไปเก็บข้อมูลแต่ละ work package มา แล้วก็มาหาค่าตัวแทนว่ามันควรจะเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ ต้นทุนเท่าไหร่ เพราะนั้นเนี่ยเมื่อคิดออกมาเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ย ในการได้มาซึ่งข้อมูลเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ ต้นทุนโครงการเลยทีเดียวนะ แต่ข้อดีคืออะไรนะ ข้อดีก็คือ มันจะมีความแม่นยำมากกว่านะ โอกาสการคลาดเคลื่อนเนี่ยก็อยู่ในช่วงลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ง่ายๆคือแคบกว่านะ การ error ไม่ใช่บอกแม่นยำแล้วไม่ผิดนะ มันก็มีความคลาดเคลื่อนอยู่ แต่ช่วงความคลาดเคลื่อนน่ะมันต่ำกว่า คราวนี้เวลาไปใช้งานเนี่ยมันเหมาะกับ มันเหมาะกับ โครงการหรืองานแบบไหนนะครับ ถ้าเรามาดูเนี่ยถ้าเป็นแบบ macro estimate เนี่ย นะมันจริงๆแล้วมันใช้ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยครับในเรื่องของการพิจารณาตัดสินใจ นะครับว่าโครงการนี้เนี่ยมัน มันมันเหมาะที่จะทำไหมในแง่ของกลยุทธ์นะตั้งแต่ช่วงแรกเลยมองในเชิงของกลยุทธ์ หรือเป็นโครงการที่ยัง มัน มันยังไม่แน่นอนอ่ะยังไม่รู้เลยว่าจะทำหรือเปล่านะหรือว่าเป็นโครงการเล็กๆนะเป็นโครงการที่มีคนเกี่ยวข้องไม่กี่คนมีค่าใช้จ่ายต่ำมากนะ หรือว่าเป็นโครงการที่ ขอบเขตจะไม่นิ่งเลยนะเหมือนยกตัวอย่างเรื่องบ้านอย่างเงี้ยเรายังไม่รู้เลยรายละเอียดของบ้านเป็นไงแต่ลูกค้าเข้ามาบอกจะได้บ้านสองชั้นพื้นที่ใช้สอยสองร้อยตารางเมตรเนี่ยมันเท่าไหร่ เนาะมันมันก็คือ จะบอกได้ คร่าวๆเท่านั้นเองนะ แต่ถ้า โครงการนั้นเนี่ยเป็นเป็นลักษณะที่เป็น fixed price contract หรือว่าเป็นโครงการที่ งบประมาณค่าใช้จ่ายเนี่ยมันชัดเจนมากนะเราไปบิดมาแล้วมีคงมีค่าใช้จ่ายเท่านี้มีงบประมาณเท่านี้ นะอันเนี้ยเราจะต้องลงรายละเอียดพอลงรายละเอียดก็จะเป็นแบบ micro estimate นะเป็นโครงการที่ในเรื่องของระยะเวลาและค่าใช้จ่ายเนี่ยมีความสำคัญ โครงการนั้นเนี่ยมีค่าปรับด้วยนะถ้าส่งมอบงานล่าช้าโอ้อันนี้ไม่ได้เลย อันนี้ก็ต้องลงรายละเอียดนะครับหรือว่าเป็นโครงการที่ลูกค้า request เลยอยากเห็นรายละเอียดอยากเห็น detail นะของงาน อันนี้เราก็ต้องลงรายละเอียดของโครงการเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางเนี่ยมันก็รูปแบบของการนำไปใช้เนี่ยทั้งทั้ง macro estimate และ micro estimate เนี่ยมันมีข้อดีและข้อด้อยนะคราวนี้ เวลาเราจะไปใช้จริงๆเนี่ยเราเราควรจะจะมีแนวทางหรือมีกระบวนการในการประมาณการในโครงการอย่างไร นะ ก็มีข้อแนะนำครับนะเวลาไปทำงานจริงๆเนี่ย รูปแบบในการประมาณการเนี่ยจริงๆมันจะเริ่มต้นเป็นแบบ macro ก่อนก็คือเป็นแบบ top down ขึ้นมาก่อน มองเหมือนตอนที่เราเขียน project scope อะครับ เราเขียนวัตถุประสงค์โครงการเนี่ยที่ลองคิดก่อนลองนึกภาพดูก่อนว่าไอ้โครงการออกมา ที่เราต้องการเห็นภาพเนี่ย เมื่อแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง และมันคาดว่าจะใช้ระยะเวลาเนี่ยใช้งบประมาณสักเท่าไหร่ อันนี้เป็นการแบบ top down นะมองภาพใหญ่มาก่อนเลย ดังนั้นในการประมาณการก็ลองไปดูครับว่าวิธีการในการประมาณการเป็นแบบ top down หรือแบบ macro เนี่ยเป็นแบบไหน เราจะเลือกใช้ consensus เราจะเลือกใช้ เป็นแบบ ratio เราเลือกใช้เป็นแบบ apportion แล้วแต่เราเลยนะแต่ว่าเราเห็นภาพใหญ่ก่อน นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องมาทำต่อก็คือ เราจะต้องมาจำแนกสิ่งหรือว่างานที่เราต้องส่งมอบในโครงการออกมาเป็นงานรองเป็นงานย่อยจนกระทั่งถึง work package หรือว่าเป็นรายการงานต่างๆ ที่เราต้องทำเพื่อให้เกิดงานที่ต้องส่งมอบในโครงการนั้นออกมานะเราก็จะได้ตัว work breakdown structure หรือว่าเราอาจจะเขียนเป็น process breakdown structure ก็ได้นะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการเป็นแบบ bob bot bottom up estimate นะเราก็จะไปโฟกัสนะในแต่ละ work package ว่าในแต่ละ work package เนี่ยมันคาดว่าจะมีค่าใช้จ่าย และคาดว่าจะมีต้นทุนเท่าไหร่นะมาถึงตรงนี้เนี่ยพอเราประมาณการเสร็จแล้วเรารวบข้อมูลมายกตัวอย่างเช่น ข้อมูลในเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วกัน ถ้าเป็นแบบ top down เนี่ยเราเขียนวัตถุประสงค์ของโครงการเนี่ยเราก็บอกว่าเราจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ใช้ค่าใช้จ่ายหรืองบประมาณเท่าไหร่ เวลาประมาณการเป็นแบบ bottom up เนี่ยเราจะพิจารณาที่แต่ละ work package แต่ละงานเลย เวลาข้อมูลมารวมกันเนี่ยค่าใช้จ่ายหรืองบประมาณที่เราตั้งไว้กับสิ่งที่เราประมาณการออกมาปรากฏว่ามันอาจจะไม่เท่ากันก็ได้ ซึ่งไม่แปลกเลยนะ ส่วนมากมันออกมามันจะไม่ค่อยเท่ากันสักเท่าไหร่หรอกนะเพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยถ้าในแง่ของค่าใช้จ่ายเนี่ยทั้งค่าใช้จ่ายและก็ทั้งระยะเวลาเนี่ยเราก็ต้องมา reconcile reconcile ก็คือมาดูแลมาปรับข้อมูลกันนะว่าอะไรคือคือเงื่อนไขนะครับของโครงการนี้นะเราควรจะโฮอะไรเราควรจะโฮในเรื่องของสเปคของงาน เรายอมรับอะไรเรายอมรับที่ค่าใช้จ่ายจะมากขึ้น หรือว่าเรายอมรับที่ระยะเวลาของโครงการเนี่ยจะล่าช้าออกไปว่าง่ายก็คือกลับไปดูในในเรื่องของการนิยามโครงการในในหัวข้อที่ สอง ก็คือการกำหนดตัว Project Priority Matrix นะครับว่าโครงการนี้เรายอมรับอะไรนะแล้วเรา constraint อะไรนะครับมันก็จะเป็นแนวทางหนึ่งที่บอกว่าเวลาเรา reconcile เนี่ยเราควรจะปรับไปทาง top down หรือว่า bottom up นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางปฏิบัติโดยทั่วไปนะครับว่าเวลาเราประมาณการเนี่ยจะทำไง ก็โดยสรุปโดยสรุปก็คือประมาณการแบบ top down ก่อนนะหลังจากนั้นเนี่ยเอาข้อมูลโครงการเนี่ยงานที่ต้องส่งมอบอะมา break down จนทั้งถึง work package แล้วก็ประมาณการทั้ง time และ cost ที่ work package เสร็จแล้วเอามาเทียบกันนะที่เรากำหนดไว้ตอนแรก project objective เนี่ยงบประมาณระยะเวลาเนี่ยกับที่เราประมาณการที่ work package เนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยมาเทียบกัน สอง อันเนี่ยมันต่างกันไหม ถ้าต่างกันเราก็จะมาปรับจนกระทั่งได้ข้อมูลในเรื่องของระยะเวลาโครงการและค่าใช้จ่าย หรืองบประมาณของโครงการเนี่ยที่ เราคิดว่าเหมาะสมและยอมรับได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์แล้วก็โดยรวมของการประมาณการ ทั้งระยะเวลาและค่าใช้จ่ายในโครงการ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูต่อนะครับว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไร สวัสดีครับ